บทที่หนึ่งร้อยหก จิตวิญญาณอาสา ดูก่อนแม่นาง เรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับทุกๆคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ พระพุทธเจ้าพูดกับนางวิสาขา เกี่ยวข้องอย่างไรหรือเจ้าคะ เจ้าหญิงสุปวาสาที่นั่งอยู่รอบนอกอีกฟากหนึ่งพูดด้วยการออกเสียง แต่เราทั้งหมดก็ได้ยินอย่างชัดเจน เนื่องจากผสมการสื่อสารทางจิต ประการแรก ในช่วงกึ่งสมัยของฉัน หรือประมาณอีก สองพันห้าร้อย ปีนับจากนี้ เวลานั้นโลกจะหมุนเข้าสู่กาลียุค ซึ่งเป็นยุคแห่งความเสื่อมสูงสุดในทุกๆทาง อันได้แก่ ความเสื่อมด้านสภาพแวดล้อม เกิดเป็นความวิปริตแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ ความเสื่อมทางด้านสุขภาพของมนุษย์และสรรพสัตว์ อันเป็นผลพวงมาจากความเสื่อมทางสภาพแวดล้อม ความเสื่อมทางด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ที่เป็นผลพวงมาจากความเสื่อมด้านสุขภาพ และประการสุดท้ายคือ ความเสื่อมทางด้านศีลธรรม ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสื่อมทั้งหมดดังที่กล่าวมา ผู้คนสมัยนั้นจะมีแต่ความเกลียดชัง มีแต่การเอารัดเอาเปรียบ เต็มไปด้วยกลลวงและหลุมพราง ผู้คนจะใช้อารมณ์กำหนดชะตาชีวิตและสังคม โดยเฉพาะกับผู้ปกครองบ้านเมือง หากไร้สติ ไร้คุณธรรม มันจะเป็นยุคที่มีความเปราะบางมากที่สุด เพราะโลกพร้อมจะเกิดความหายนะครั้งใหญ่ได้ทุกเมื่อ เนื่องจากในสมัยนั้นจะปรากฏอาวุธมหาปาลัยที่ทรงอานุภาพ มันคือลูกไฟบรรลัยกันที่พร้อมจะฆ่าทุกสรรพชีวิตบนโลก ซึ่งขณะนั้นเหล่าผู้นำของแคว้นมหาอำนาจ ต่างฝ่ายต่างครอบครอง ลูกไฟบรรลัยกันไว้เป็นจำนวนมากพอที่จะทำลายโลกทั้งใบให้ดับสูญในพริบตา มันจึงเป็นความเสื่อมที่มีความเสี่ยงสูงสุด เพราะเมื่อใดที่แต่ละแคว้นรบพุ่งกัน เมื่อนั้นโลกจะเข้าสู่ความหายนะทันที พระพุทธเจ้าเริ่มต้นอธิบาย ประการที่สองในเวลานั้น โลกกำลังต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคน โลกกำลังต้องการมหาบุรุษที่จะมาช่วยแก้ไข จากความเสื่อมสูงสุดให้กลายเป็นความเจริญสูงสุด มาช่วยชำระล้างจิตใจมนุษย์ทุกผู้ทุกนามให้สามารถเข้าสู่สภาวะจิตอรหันต์จิตพุทธะหรือจิตอันประเสริฐที่อุดมด้วยความรักความเมตตาที่บริสุทธิ์ใจ ปราศจากเงื่อนไขใดๆมันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกมนุษย์ เมื่อเหตุการณ์ทั้งสองมาบรรจบกันระหว่าง ความเสื่อมสูงสุดของโลกกับความจำเป็นจะต้องปรับแก้ไข ให้โลกมีความเจริญในธรรมสูงสุด เปรียบเสมือนการพยายามเปลี่ยนปีศาจร้ายให้กลายเป็นอริยบุคคลโดยฉับพลัน และไม่ใช่การเปลี่ยนเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือแคว้นใดแคว้นหนึ่ง แต่เป็นการเปลี่ยนคนทั้งหมดเพื่อให้โลกพร้อมที่จะ เข้าสู่ยุคฟ้าสีทอง ซึ่งขณะนี้มีบุคคลบุคคลหนึ่ง อาสาทางจิตวิญญาณที่จะไปกอบกู้สถานการณ์นั้นแล้ว เขาได้ตั้งเจตจำนงนี้มาตั้งแต่อดีตชาติว่า จะไปเป็นผู้แก้ไข ความเข้าใจผิดที่มีต่อศาสนาของฉันให้ถูกต้องต่อไปจนครบ ห้าพัน ปี และเขายังตั้งปณิธานว่าจะไปรังสรรค์โลกณเวลานั้นให้กลายเป็นดินแดนสุขาวดี ดินแดนแห่งสันติสุข บุคคลนั้นคือใครหรือเจ้าคะ พระนางมหาประชาบดีถาม เดิมทีบุคคลผู้นั้นจะต้องมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าก่อนฉัน แต่เนื่องจากฉันได้จงใจสร้างสัญลักษณ์ที่ทำให้เขาเข้าใจว่าฉันจะได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าก่อนเขา จากบุพกรรมในครั้งนั้น จึงส่งผลให้การอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าของเขา มาคาบเกี่ยวกับยุคสมัยของฉัน ทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลา ซึ่งการไปอุบัติในครั้งนี้เป็นแผนการที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่แรกแล้วว่า ในช่วงเวลาดังกล่าวจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงอะไร จนบุคคลผู้นี้ต้องมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ จากร้ายให้กลายเป็นดี และช่วงเวลานั้นจะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นยุคสมัยของเขา จะเป็นช่วงเวลาของการอุบัติขึ้น ของพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปพร้อมๆกัน หรือที่พวกเธอรู้จักเขา ในนามว่าพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าอธิบาย นี่เป็นเรื่องเดียวกันกับที่พระองค์เคยบอกไว้ในครั้งก่อนไหมเจ้าคะ ครั้งที่พระองค์ไม่ยอมรับการถวายผ้าสองผืนจากฉัน แต่กลับให้ฉันไปถวายกับพระบวชใหม่ และพระองค์ก็บอกว่าคนที่ฉันถวายผ้าไปนั้น คือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปที่จะมาอุบัติขึ้นในอนาคตแห่งภัทรกัปนี้ พระนางมหาประชาบดีถามต่อ ถูกต้องแล้ว พระแม่เจ้า อชิตะ คือผู้ที่จะไปเกิด เป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต พระพุทธเจ้าพูด หลังจากที่พระพุทธเจ้าเอ่ยถึงชื่อพระอชิตะว่า คือผู้ที่จะไปอุบัติเป็นพระศรีอริยเมตไตร เสียงของทุกคนก็ดังเซ็งแซ่ ราวกับอยู่ท่ามกลางฝูงนกกระจาบที่กำลังแตกรัง ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ หากไม่เข้าใจสิ่งใด โปรดไขข้อข้องใจนั้นกับเจ้าตัวเสียบัดนี้เถิด พระพุทธเจ้าเสนอ สิ้นเสียงของพระพุทธเจ้า ความเงียบก็เข้าปกคลุมทันที เสียงของจิ้งหรีดเรไรก็ปรากฏขึ้น มันเงียบจนผมสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง และเวลานี้ผมก็รู้สึกถึงความคิดของอาชิตะที่ถามขึ้นในใจ ซึ่งผมรู้ได้ทันทีว่าเขากำลังตั้งใจถามผม ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เป็นวิญญาณที่สูงส่ง หรืออะไรก็ตาม ขอได้โปรดบอกข้าด้วยเถิดว่าข้าต้องทำสิ่งใด เขาถามในใจ ฉันคือตัวท่านในอนาคต ที่จริงฉันก็ไม่รู้อะไรมากนัก ฉันมาเพื่อจะรู้เรื่องราวของตนเอง และฉันเพิ่งจะรู้ว่า ท่านคือฉันในอดีต วันนี้เราต่างมาเพื่อรู้เรื่องราวที่เราไม่รู้ และฉันก็ไม่มีความสามารถใดๆ ที่จะไปแก้ไขโลกอนาคตจากความเสื่อม ให้เจริญ ดังกับแดนสุขาวดีหรอก ฉันรู้เพียงอย่างเดียวว่า ภารกิจครั้งนี้ ฉันต้องอาศัยเพื่อนที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะมาทำภารกิจนี้ร่วมกัน ผมตอบกลับไปในความคิด ข้าก็รู้สึกเช่นกันว่า ข้าจะมีสหายจำนวนมาก พวกเขากำลังรอข้าอยู่ในอนาคต เพราะข้าเคยเห็นพวกเขาในนิมิต อาชิตะตอบกลับในความคิดเช่นกัน แล้วสหายเหล่านั้นคือใครกัน ท่านลองถามพระพุทธเจ้าดูดีไหม ผมเสนอแนวทาง ได้สิ อาชิตะตอบ ข้าแต่พระผู้เป็นภาคหนึ่งของพระเจ้า บัดนี้ข้ายอมรับโดยดุษฎีว่าได้เคยตั้งเจตจำนงที่จะไปเป็นพุทธเจ้าในอนาคต มาตั้งแต่โบราณกาล โดยมีนามว่าศรีอริยเมตไตร แต่ข้าจะขอถามเกี่ยวกับเรื่องสหายในนิมิตของข้าว่า พวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร มาจากไหน และมีที่มาที่ไปอย่างไร ได้ไหมขอรับ อชิตะตั้งคำถามกับพระพุทธเจ้า อชิตะเอ๋ย ก่อนที่ฉันจะตอบคำถามของเธอ ฉันมีอะไรบางอย่างจะบอก โดยมาก ผู้ที่บรรลุอรหัตผลได้แล้ว เขาจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เขาจะได้ชื่อว่า พ้นจากทุกข์ พ้นจากสังสารวัฏ สามารถตัดขาดจากความเศร้าหมองทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิง และเมื่อเขาบรรลุสัมโพธิญาณแล้ว ขณะที่เขายังมีชีวิตเหลืออยู่ เขาจึงตั้งใจที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อจะช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้พ้นจากพันธนาการนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เชกเช่นเดียวกับที่เขาได้รับโอกาสนั้นจากพระพุทธเจ้า และในห้วงเวลาแห่งการดำรงอยู่อันยาวไกลของโลกธาตุแห่งนี้ แต่ละยุคแต่ละสมัยจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้โลกต้องเดินทางเข้าสู่ความเสื่อมเป็นครั้งคราเสมอ จนบางครั้งถึงกับร้างราจากธรรมอันประเสริฐไปชั่วขณะ ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความเสื่อมนั้น จะปรากฏอริยบุคคล เพื่อไปเป็นผู้เริ่มต้น ชี้ทางสว่างให้กับมนุษย์ ซึ่งอริยบุคคลนั้นๆ เราจะเรียกเขาว่า ผู้ที่รู้ว่าตนเองเป็นพุทธะ หรือเรียกสั้นๆว่าพุทธเจ้า แต่การจะไปเป็นพุทธเจ้าได้นั้น เขาจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษกว่าทั่วๆไป คือเขาจะต้องเสียสละตนเองอย่างมหาศาล โดยยอมให้ดวงจิตของเขา กลับมาเวียนว่ายตายเกิด ในโลกแห่งความไม่รู้นี้ไปอีกหลายร้อย หลายพันชาติ จนกว่าจะได้ไปเกิดในช่วงเวลาแห่งความเสื่อม ตามที่ตนเองได้ตั้งเจตจำนงเอาไว้ ในช่วงเวลาตั้งแต่ที่เขาเริ่มตั้งเจตจำนง จนไปถึงยุคที่เขาจะได้ไปเกิดเป็นพุทธเจ้านั้น ฉันจะเรียกดวงจิตวิญญาณที่อาสาไปเกิดนี้ว่า โพธิสัตว์ สภาวะการเป็นโพธิสัตว์นั้น มีคุณสมบัติที่สำคัญ คือการเป็นผู้เสียสละหรือเป็นผู้ให้ และนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงจิตของเธอจะได้ชื่อว่าเป็นโพธิสัตว์ไปอีก สองพันห้าร้อย ปี เธอจงยอมรับเงื่อนไขนี้ด้วยความเต็มใจเถิด พระพุทธเจ้าย้ำเตือนคุณสมบัติที่สำคัญนี้ต่ออชิตะ ข้าพระเจ้ายอมรับด้วยความเต็มใจขอรับ แต่สิ่งที่ข้าสงสัย คือเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของสหายที่พวกเขารอข้าอยู่ในอนาคต อชิตะถาม ดูก่อนอชิตะ พวกเขาไม่ได้รอเธออยู่ในอนาคตดอก พวกเขาจะไปพร้อมกับเธอ เพียงแต่เวลานี้ พวกเขายังไม่ได้ตั้งเจตจำนงที่จะไปเท่านั้น พวกเขาเป็นใครและอยู่ที่ไหนหรือขอรับ อชิตะถาม นี่คือเหตุที่เรามาประชุมกันในวันนี้ พระพุทธเจ้าพูดก่อนที่จะนิ่งเงียบไป พระองค์ปล่อยให้บรรยากาศแห่งความสงัดปรากฏชัด ท่ามกลางแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญที่เริ่มตั้งฉากกับท้องฟ้า